จ้ะ ป้านกจะมาให้ดูเนาะ นี่ เห็ดที่ป้านกจะตาก ป้านกก็จะเลือกเอาแบบไซส์แบบนี้จ้ะ ที่มันไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยนั่นมากอะ แล้วป้านกก็จะมาปาด นี่ ปาดเนาะ ปาดอีกทีนึง ไม่ต้องล้างเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้ป้านกก็จะหั่นออก นี่ ให้มันขาวแบบนี้เลยจ้ะ หั่นที่มันเป็นสีไม่สวยอะออกเนาะ นี่ มันก็จะได้เห็ดที่สะอาดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่อีก นี่ก็ปาด ป้านกก็จะทำแบบนี้ทุกดอกจ้ะ นี่ แล้วเดี๋ยวจะหั่นให้ดู เนี่ย อย่างแบบอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ยเนาะ ก็เหลาออกจ้ะ เหลามันออกอีก แบบเอาที่มันสะอาดที่ขาวที่สุดอะจ้ะ ตรงที่สกปรกสกปรกเนาะ เนี่ย ก็เหลาออก นี่ ให้มันสะอาดที่สุดอะจ้ะ ก่อนจะตากเนาะ นี่ เดี๋ยวป้านกทำให้มันเสร็จก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะหั่นให้ดู เนี่ย ก็เหลามันออกอีก กว่าจะเสร็จจ้ะ ก็ใช้เวลาอยู่ ทั้งตาก ทั้งหั่น ทั้งสารพัดอะจ้ะ ทำทุกอย่างเนาะ กว่าจะเสร็จได้เห็ดมาก็ต้องรับผิดชอบมันจ้ะ มันก็จะสะอาดจ้ะ อย่างเนาะ เหลามันออกให้หมด ตรงที่มันจะเป็นรอยสัตว์แทะนี่ ป้านกก็ปาดออกจ้ะ นี่ ปาดออกแบบนี้เลย เนี่ย นี่ มันก็จะเป็นรอยปาด รอยมีดเนาะจ้ะเนาะ ตรงไหนที่มันสกปรกแบบนี้ ป้านกก็จะเหลาออก ให้มันสะอาดที่สุดอะจ้ะ ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วมาหั่นเลยนะ ไม่ใช่เด้อจ้ะเด้อ มันต้องมานั่งทำอีก นี่ ใส่อันนี้เลยจ้ะ ขยะเนาะ ตักใส่เลย เหลามันออกอีก ตามดอกมันเนี่ย ใต้หมวกมันเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ เนาะ เดี๋ยวป้านกจะหั่นให้ดูจ้ะ เดี๋ยวให้ป้านกทำนี่เสร็จก่อนเนาะ ทำเนี่ย มันตะกร้าน้อยยังไงป้านกแยกออกมาเนาะ เดี๋ยวป้านกทำเสร็จแล้วป้านกจะหั่นให้ดู แล้วก็จะตากให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดที่ป้านกแยกออกมาที่จะตากเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านกจะหั่นต่อเลยจ้ะ หั่นแล้วก็แผ่ตากตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ให้ลุงอ้วนมาจับกล้องให้ ตะกี้ป้านกตั้งเองมันไม่ค่อยสวยเนาะ มองไม่ค่อยเห็นจ้ะ นี่ พอเราหั่นแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะเด้อ อันนี้ดอกมันเด้อ นี่ ป้านกจะออกเชิงหนา บางอันก็หนาจ้ะ เพราะว่ามันนี่เนาะ มันกะแบบไม่ได้เป๊ะอะ นี่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่เนาะ นี่ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดู จักดอกสองดอก แล้วป้านกจะตากให้ดูที่นี่ อันนี้ก็ อันเน่าป้านกจะไม่เอาเลยเด้อจ้ะเด้อ ตากอะ ถ้าดอกไหนเน่าป้านกจะทิ้งเลย จะได้แนวนี้จ้ะ เดี๋ยวอีกสักสองดอกเนาะ สักดอกสองดอกจะหั่นให้ดู ว่าป้านกทำแบบไหน นี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวอันนี้ตัดออกนิดนึง เป็นรอยสัตว์แทะ ตัวอย่างหนาๆ นี่ เดี๋ยวป้านกหั่นอีกทีเนี่ย มันหักมันอะไรก็ช่างมันจ้ะ เดี๋ยวมันจะแห้งเหลือนิดเดียว ว่านั่นน่ะ เนี่ย อันนี้ต้องหั่นออกนิดนึง แบบว่ามันเป็นรอยสัตว์แทะเนาะ ได้แบบนี้จ้ะ มันแบบเนื้อมันกรอบดีจ้ะ นี่จะได้แนวนี้ หั่นเสร็จแล้วจ้ะ นี่จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีชิ้นที่เอาทิ้งด้วยเนี่ย แบบนี้ลูก ไม่เอา แล้วก็จะมีนี่อย่างเงี้ย ไม่เอาจ้ะ อันนี้ใช้ไม่ได้เนาะ เนี่ย มีหนอน ก็ทิ้ง เอาทิ้งด้วยจ้ะ ก็แบบเอาแต่สวยๆ เนาะจ้ะเนาะ
Så är det liksom ingen tvekan. Och då är ju frågan också om det här är nu bättre eller sämre.
Svårt att veta.
Jag tycker ju att det är mycket roligare att det är Hans Bergström. Så någonstans mellan 80 till 100 000.
เรียงทีละอันจ้ะ เรียงให้มันชิดกันมากที่สุดอะ
Ja, det tror jag. Det är viktigt.
ป้านกไม่ถนัดเท่าไหร่เด้อจ้ะเด้อ
Men vi älskar ju alla.
นี่ เดี๋ยวป้านกเรียงเสร็จให้ดูจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้ว ตากเสร็จแล้วจ้ะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง มันก็จะหดลงไปอีกเยอะเลยจ้ะ แล้วเนี่ย ปกติเนี่ยมันจะแน่นเนาะ เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันจะหดหายไปหมดเลยจ้ะ เหลืออันน้อยๆ เนาะ เดี๋ยวจะเด้อ ตากแล้ว ตากได้ยังไม่ถึงวันดอกจ้ะ ใกล้แหละ ก็ตีไปสักวันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย มันจะแห้งเหลือแค่นี้จ้ะ จากที่หนาๆ เมื่อคืนนี้เนาะ ตากพัดลมไว้หมดวันหมดคืนจ้ะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งอะ ป้านกว่า ความแห้งของเห็ดอะจ้ะ เนาะ นี่ เห็ดแห้งแล้วจ้ะ แบบนี้เนาะ นี่ที่ป้านกตาก ก็เสื่อแล้วก็เปิดพัดลมเอาจ้ะ จ้ะ ที่ป้านกตากได้นะ ได้ใส่ถุงนี่ไม่ถึงครึ่งถุงจ้ะ ตั้งแต่ตากมาจ้ะ หดแล้วมันจะเหลือ ตากแล้วมันจะเหลือนิดเดียวเนี่ย